เดี๋ยวก็อยากตายมากเลยอะค่ะ
ไม่จำเป็นต้องพูด
ให้ฟังอีกรอบ ใครบอกกระเทยไม่ชอบร้อง My concept costume is jellyfish you know สวัสดีค่ะวันนี้ถึงวันถ่ายแล้วนะคะก็ ไม่มีการเปิด vlog อะไรทั้งสิ้นก็คือมาเริ่มตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าคันอื่นถ่ายไหม แต่ว่าคันนี้ก็คือในตัวหลักก็มีแค่ดิวคนเดียวนะอยู่บนรถคันนี้แล้วก็มีครูมีนค่ะ น้องมีครูเจบีนะคะ แล้วน้องเฟิร์สนะคะก็หลับไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงตรงเนาะก็ออกเดินทางไปที่เขื่อนที่เราเคยไปดูไว้ ไม่รู้ว่า <laughs> ฝั่งนู้นน้องๆเขาจะถ่ายคลิปกันไหมนะเดี๋ยวใช้ไปบอกคนนั้นว่าถ่ายด้วย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง เลดเอาใหม่
เอาเลย
ค่ะพบกับช่องอุ้ยเธอ พบกับพวกเรา Red Building นะคะวันนี้พวกเราก็มาถ่าย MV เพลง First นะคะ
ไม่ใช่ค่ะเรามาแบบ location เขียวๆแบบนี้ Follow me นะ
นาน นาน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนเหรอคะพี่คอ
ตอนนี้อยู่ที่
มึงไปไหน
ไม่ใช่ ตอนนี้เรามาถึงวันจริงแล้วเราถ่ายทำแล้ว
ใช่ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ง่วงนอนมาก
นั่นนะคะ พี่ เอา พี่วินพร้อมถ่ายแล้วนะคะ
เราเสร็จแล้ว
ว้าว
ตะวัน
ชัดมาก
บัวสอง
แอตตาหนุ่มนักกะ
ชัดมากนี่นะคะ พี่ก๊อตก็กำลังแต่งตัวอยู่ ตอนนี้
คันนึงก็มาถึงพอดีเลยน้องแดงคุณได้ไปรับเลยไปรับเลย
รับเลยรับเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนแล้วนะคะก็เดินทางมาถึงในโลแรกกันแล้ว
แม่มึงพากูเลี้ยวทุกหมู่บ้านเลย
นี่แหละหาดโนนทัน นี่ละมิดได้ดั่งฝัน บูเต้35 บาท
น้ำก็ไม่มีค่ะ
มันคือราคาแล้ว35
เอา
ล่าสุด
กำลังสาวจะเข้าพี่ดิว5 6 7 8
อุ้ยดีจังจะได้ไม่ต้องไปใส่เสียงเอฟเฟกต์
ใครบอกกระเทยมาชอบร้องเพลงเพราะกระเทยร้องสดเท่านั้น จริงๆก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะ
เพราะว่า
คนลุกแล้วคนลุกแล้วคนลุกแล้ว
ใครเอาหมู มีคนเลี้ยงหมู มีคนเลี้ยงหมู
ไปแล้วก่อนไหว้สี่ทิศเร็วก่อน
เร็ว
สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ดำเนินไปถึงการถ่ายซีนฮุกแรกเสร็จแล้ว
ใช่แล้วเราถ่ายชุดแดงเสร็จแล้ว
ใช่
น้องภูผารับ
น้องภูผา
ลืม
แดดแรงมากอุตส่าห์เซ็ตผมครับ ไม่อยู่เขาให้ใส่หมวก ไม่อยู่แล้วตอนนี้
ซุปไม่อยู่แต่ว่าไม่อยู่จะเต้นแล้วจะทำ
ตุย เห็นไหมครับวัตชิวากร
จะบอกให้นะ
ก็คือพูดตั้งแต่ปีที่แล้วเลยว่า ตั้งแต่คลิปแรก ที่เต้นโอ้ my god พี่คลิปให้หน่อยนะ โอ้ my god ว่าจะเลิกเต้นกับทีมจะได้จะถึงตอนนี้กลับมาตอนนี้อีกรอบนึงส่วนตอนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งจะกลับมาอีกรอบนึงแล้ว
อันนี้ มาถ่ายเบื้องหลังซีนของพี่ซีดิวนะคะซีนเดียว นี่ตากล้องต้องขนาดนี้แหละ <laughs> พี่ซีดิวสู้ๆ ล่า
มีอาแล้วล่ะค่ะมีอาต้องมีโอ เย้เราเปลี่ยนชุดกันอีกแล้วนะคะเป็นชุดขาวแล้ว
เครื่องหัวกลับมาแล้ว
เย้
เดี๋ยวมันก็จะหลุด
ทุกคนเปลี่ยนชุดแล้ว ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคน
เหงื่อโชกโชยครับ
ฝากเร็วฝาก
ฝากเลยพี่
คือ
เพจรับแซบนะครับ แล้วก็คลิปเพิ่งออกไปนะครับ ENHYPEN
อันนี้เป็นดังแจ๊สนะครับ คนนี้เป็นฮีซึงครับ คนนี้เป็นซันอู
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ คือจังหวะนี้ก็อยากตายมากเลยอะค่ะ
เราจะไปถ่าย
ซีนโดนเหยียบนะฮะ
แต่ว่าเธอไม่มีเต้นเลยนะ
ซีนโดนเหยียบนะครับกลัวตกมากเลย
สวยมาก เออและ
ร้องต่อร้องต่อ
5 4 3 2 ตอนนี้เป็นในช่วงของตอนเย็นแล้ว ที่เราแบ่ง part มาถ่าย เราหลังจากที่ตอนเช้าไปถ่ายที่เขื่อนเราก็มาถ่ายในเมืองอย่างสบายใจ ตอนนี้ กี่โมงแล้วคะ
รู้สันวินได้ไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เที่ยงค่ะ
เที่ยงอีกแล้ว
ตอนนี้6 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ
6 โมงครึ่ง
ก็เป็นชุดแดง
แป้งอันนี้ไม่แต่งหน้าเลยจะไม่แต่งหน้า
มันติดหน้า ทุกคนสวยมาก
สวยค่ะ
หมายถึงว่ามาสวย
มาสวยแปลว่า
แปลว่า
สายหรือเปล่ามาสาย
นั่นแหละ ก็ดีค่ะ ตอนเช้าก็แดดดี
แดดดีแปลว่าพ่อหรือเปล่า แดดดี
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ลานอูฟู
อูฟูนะครับ
จังหวัดขอนแก่น ตามมาเลยค่ะ
ตามไปเลยฟิว
นี่นะคะเราก็มาพบกับ
สุ
ภาพสตรีสองท่าน
สุภาพสตรี
สุภาพสตรีสีดำ
ดีใจนะครับ คนที่ในทีมเอ็นดูที่สุด
อยู่แล้ว อย่าล้อเล่นกับเส้นประสาท
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
สามสี่
เลิศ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 สวยแล้วสวยแล้ว กล้องเออเลิศ ปังเลิศเลิศที่สุด
ก็คือตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าถ่ายมาสักพักหนึ่งสปอตไลท์แบตเบิดค่ะ ช่วยแบตหมด ช่วยแบตหมด งงค่ะ งง
สวัสดีค่ะ
ชุดสวยมาก ชอบอยากได้ เหมือนอินุยาชะเลย insert
ตอนนี้เรารอเลยนะครับ
รอต่อไปครับ
เอาเล่นด้วย
เธอไม่จำเป็นต้องพูด
ไม่เห็นหน้าพี่
ปิดเน็ตแล้วเหรอ
ยังเครื่องมันร้อนหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดกันเจ็บ
ไม่ช่วยอะไรเลย
เธอไม่พูดเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน
ตบมือ
แค่มองหน้า เธอยังหวั่นไหว ปิดยังไง
ไม่ต้องถือมาด้วยหรือเปล่า
ก็จะลมเอาเดี๋ยวจะมาจับแทนไป5 7 8ปิดยังไงโอ้ย
ไม่จำเป็นต้องพูด
ให้ฟังอีกรอบให้บอกเลยไม่ชอบร้อง
ถ่ายรูปฮะ ถ่ายรูปรวม
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
โอ้ยเสียงข้างหลังเขามันไม่เห็นหน้าเขาดิ
เขาว่ากอต้องย่อ
กูยืดก็ได้
เหมือนใส่ชุดกระโปรงอยู่ยืนอยู่จากไกลๆโคตรเหมือนเลย
ใช่
ที่อย่าตาแข็งได้ไหม
Nope
เอ้ยเอ้ย
พอแล้วมั้งนี่คือวิ่งบิวเราเหรอ
ว้าวเย้ตอนนี้เราก็ถ่ายชุดสุดท้ายแล้วนะครับตอนที่เราเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาอุ้ยทำไมไม่ทำไมอ่ะ
สวยมากเหมือนผู้หญิง
Today
หน้ามัน
we go to
อีกแล้ว
We very happy and very hungry.
อย่า
Angry.
My concept costume is jellyfish.
บอกบอกบอก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายซีนสุดท้ายแล้วครับเป็นซีน
เป็นซีนที่มีผู้แบบ
เนี่ย spoil
อ้าวสวยจังเลยใครเนี่ย
สวยเลยเนาะ
โอ้
สวยมาก
สวยพอดีมาก
สวยพอดีเลยไป
ดิวไม่น่าเลย ไม่น่าพลาดเท่าเมื่อกี้จริง
โอ้โห
ผมคิดรู้เวลามันแตกมากเลยแบบ
เราจะไปร้านแล้วก็ถ่ายตัวสุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมฝากติดตามด้วย Building เราจะขึ้นช่องทางการติดตามตรงท้องฟ้านู่น
ท้องฟ้ารูปหัวใจค่ะ
โอเครูปหัวใจรูปอะไรอีก
รูปอะไรอีกนะอ๋อ
โดเรมอน
รูปโดเรมอน
โอเค